สวัสดียามค่ำครับทุกท่านครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนิดนึงนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ฝนตกชุกครับ ก็ตกทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตกนะครับ วันนี้ก็ รินๆมานะครับ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของผมทุกวันเลยนะครับ ก็หลังจากเลิกงาน กลับมาถึงบ้านมาสัก6 โมงกว่าๆหรือทุ่มกว่าๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะออกกำลังกายนะครับ เล่นลูกกลิ้งนี่ก็3เซตครับ เซตละ35 ครั้งนะครับ เสร็จเซตแรกก็จะไปยกดัมเบลนะครับ ก็จะมียก2แขนบ้างนะครับ ยกข้ามศีรษะ เอาแขนซ้ายแขนขวานำบ้างนะครับ ก็35 ครั้งครับ เสร็จแล้วก็มาลูกกลิ้งต่อก็สลับอย่างนี้ฮะ3เซตพอนะครับ ระหว่างพักเซตก็จะตอบเฟซตอบไลน์เพื่อนบ้างนะครับ โทรศัพท์คุยกับลูกบ้าง คุยกับน้องนุ่งที่บ้านบ้างนะครับ นานๆทีจะโทรคุยกับคุณพ่อทีนะครับ ก็ทำตัวไม่ให้ว่างครับ ผมไม่กินข้าวเย็นนะครับ ก็เลยมีเวลาในการออกกำลังกายช่วงค่ำเยอะหน่อยนะครับ ส่วนช่วงเช้าก็ต้องรีบนะครับ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับ ก็เดินทางประมาณสัก 45 หรือ 50 กิโลนะครับ อุบลดอนจิกไม่ไกลนะครับ ถ้าไกลกว่านี้ก็โอกาสที่จะออกกำลังกาย โอกาสที่จะพูดคุย โอกาสที่จะมีเวลาส่วนตัวแบบนี้ก็น่าจะยากนะครับ ก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่หลังจากคุณกุ้งเสียนี่เหมือนกับความดันโลหิตผมจะผิดปกตินิดนึงครับ ก็เลยต้องออกกำลังกายควบคุมอาหารไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเข้าที่เข้าทางก็จะไปเริ่มต้นบริจาคโลหิตตามไอดอลผมคือคุณภรรยาและก็น้องๆอีก 2-3 คนนะฮะ นี่เป็นเซตสุดท้ายนะครับ ก็จะเหนื่อยนิดนึงครับ เล่นเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ดื่มน้ำหรืออาจจะเสริมโปรตีนบ้างก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ฮะ เสริมโปรตีนเสร็จแล้วก็จากนั้นก็เดี๋ยวไปยกเวทต่อนะครับ ยกเวทเสร็จก็นั่งพักสักนิดหน่อย ก็อาบน้ำนะครับ อาบน้ำเสร็จก็ไปนอนพักผ่อน ไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ